อันนี้เราเราเราเรียนมาหรือว่าเราจบแบบทางนี้มาโดยตรงไหมครับ
ไม่ไม่โดยตรงครับ
ไม่โดยตรงเลย
ไม่โดยตรงคือจบจากนาฏศิลป์
ครับ
คือนาฏศิลป์ก็เราจะคลุกคลีกับเศียรพ่อแก่เวลาไหว้ครูอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ครับแล้วส่วนเรื่องพวกนี้ก็คือมาทำที่หลังแล้วก็ศึกษาเอาเองใช่
ก็คือเรียนรู้ที่หลังศึกษาเอา
ใช่ครับ
อืมแล้วพอทำมาก็รักเลย
ใช่ใช่ครับใช่
กี่ปีแล้วครับตอนนี้เริ่มมา
สิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
นี่เราเห็นเรียกว่าบ้านช่างก้อยใน TikTok นะครับเราดูมาใน TikTok ปุ๊บเราเดินทางมาเลยเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยที่เรียกว่าหาคนทำยากนะครับอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพฝีมือวันนี้ผมจะพาผู้ชมไปชมกับอาชีพอะไรเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเลยแล้วกันตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำตรงนี้ที่เรากำลังจะไปเนี่ยคืออำเภอปักธงชัยนะครับแต่ว่าพิกัดร้านจริงๆอยู่อะไรผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยผมก็ตาม จี พี เอส มาเขาส่งให้เขาส่ง จี พี เอส ให้ผมผมก็มาเลยโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลข้อมูลอะไรเลยนึกจะมาก็มาบอกว่าพี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาถ่ายเอ่ออาชีพพี่เลยนะเรียบร้อยพี่พี่ส่ง location ให้มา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 เลยฝนตกระหว่างทางอีกต่างหากนะครับวิ่งมาทั้งหมดจากบ้านวิ่งมาเป็นระยะทางห้าชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับผมพาผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมผมกันว่าอาชีพอะไรนะครับไปรับชมกันนี่นะผู้ชมเราพามาดูแหล่งผลิตเลยดีกว่าเรียกว่าแหล่งผลิตเลยดีกว่า กาปูนะครับโอ้นี่ครับปูทั้งนั้นเลยนะครับนะครับก็นะครับมีเศียรนะครับเยอะมากๆเลยผู้ชมแล้วก็ช่างกำลังทำเลยอันนี้เราเศียรพ่อพิฆเนศอ๋อนี่เป็นงานงานไซส์เล็กใช่ไหมครับไซส์ตั้งตั้งหน้ารถแบบนี้นะครับอันนี้เราทำส่งเหรอครับ
ทำส่งครับพี่
อืมถ้าเศียรใหญ่ๆอย่างนี้คือไว้ว่าตามวัด
ตำหนักวัด
อืมตำหนักหรือวัดนะแบบนี้นะครับผู้ชมอืม
ด้านข้างจะเป็นน้องๆทำงานอยู่นะคะ
อ๋อมีก็มีช่างทำงานด้วย
ใช่ค่ะด้านข้าง
อืมและอันนี้คืออะไรพี่พี่ไลฟ์ไปทำไปเหรอ
ใช่ใช่ถ้าว่างก็จะไลฟ์เขียนหน้าไปด้วยครับ
อ๋อ อ๋อเป็นแบบแนวออนไลน์ด้วย
อ่า
นี่นะนี่ อันนี้คือเอา
ใช่ตอนนี้เรากำลังจะเอามามาเราปัดทองแล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งปู่เสือสีขาวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอามาทำสีให้ช่างเขียนหน้า
ปัดทอง อืม อืม อันนี้คืองานสร้างทำ
ใช่ค่ะทุกอย่างจะเป็นออเดอร์เลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมออเดอร์เก้าสิบ
ค่ะ เนี่ยค่ะอย่างตรงเนี้ยของของออเดอร์หมดเลยค่ะ
อันนี้ก็รอลงสีรอปัดทอง
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยนะผู้ชม อันนี้เราเราเราเรียนมาหรือว่าเราจบแบบทางนี้มาโดยตรงไหมครับ
ไม่ ไม่โดยตรงครับ
ไม่โดยตรงเลย
ไม่ไม่โดยตรง คือจบจากนาฏศิลป์
ครับ
คือนาฏศิลป์ก็เราจะคลุกคลีกับเศียรพ่อแก่เวลาไหว้ครูอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ครับ แล้วส่วนเรื่องพวกนี้ก็คือมาทำทีหลัง แล้วก็ศึกษาเอาเองใช่ครับ
ก็คือเรียนรู้ที่หลังศึกษาเอา
ใช่ครับ
อืม แล้วพอทำมาก็รักเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับตอนนี้เริ่มมา
สิบ กว่าปีแล้วครับ
อ๋อสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
นี่จะเป็นโซน เอ่อเรียกอะไรอะ paint อีกเซนอีกโซนหนึ่ง อ๋อ น้องๆก็นั่ง paint กันอยู่ สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นน้องๆจากช่างศิลป์นะคะปิดเทอมมามามาช่วยงาน
อ๋อ ก็คือนักเรียนนักศึกษาที่
ใช่ค่ะ นักศึกษาจากวิทยาลัยช่างศิลป์
อ๋อจากวิทยาลัยช่างศิลป์เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนคล้ายๆฝึกงานไปด้วยตัว
มาน้องมาหาประสบการณ์ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ๋อขั้นตอนจาก ตอนแรกก็มาแบบนี้ก่อน
ใช่
มาแบบนี้ก่อนแล้วก็มาเริ่มลงนี้ให้แห้งรอบหนึ่ง
ใช่ลง
แล้วก็มาแบบนี้
ลงหน้าสีแดงก่อน
อ๋อ ครับแล้วก็รองพื้น
ใช่
อืมครับสวยนะครับสวยงามขออนุญาตนะครับจับได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
อ่านี่ครับ ท่านผู้ชมสวยงามมาก อันนี้เป็นเศียรตั้งบูชานะครับหน้ารถหรือว่า ในบ้านนะครับใครตู้โชว์นะครับบูชานะครับ อ่า สวยงามครับ นี่คือปู่เวทนะครับแล้วก็อันนั้นอันนี้อันนี้คือแผนกอะไร
อันนี้คือช่างหล่อค่ะ
ช่างหล่อ
ค่ะ น้องก็จะหล่องานตามออเดอร์เหมือนกันตอนนี้น้อง
คือ อ๋อ อันนี้คือบล็อกใช่ไหมจะมีบล็อกสำเร็จเลย
ใช่ค่ะ ใช่คือเราทำทุกงานทำตั้งแต่งานกระดาษไปจนถึงไฟเบอร์
ครับ ครับ
ค่ะ
งานกระดาษสมัครเป็นงานสร้างทำ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของเกรดราคา
ถูกต้องค่ะ
อ่าอันนี้เราทำให้ตัวน้ำยามัน
ครับ
เข้ากันใช่ไหม
กิ้งไอ้ทั่วครับกิ้งไอ้ทั่ว
อันนี้เราต้องยืนกิ้งนี้ทั้งวันเลยไหมครับ
บางทีก็พักหนึ่งครับผม
อ๋อ ตัวน้ำยามันจะเป็นแบบนี้นะผู้ชมเนี่ย เสียวขาวเนี่ยขออนุญาต นี่ตัวน้ำยา ให้ไหลลงไปทั่วทั่ว
ใส่ทุกซอกทุกมุมครับ
พอเราแกะไอตัวแผ่นพิมพ์ออกมาก็จะแข็งตัวแล้วใช่ไหมแบบนั้น
ครับผม
อืม
เชื่อม
อ๋อนี่คือเทลงไปเศียรหนึ่ง
ครับ
เศียรหนึ่งก็ใช้แค่นี้เหรอครับ
ครับ เป็นบางเศียรครับ ถ้าเกิดเศียรใหญ่ก็ต้องเพิ่มกันนิด
อืม นี่แล้วก็มากิ้งครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากนี่ก็ใส่เครื่องก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ชอบใส่
ใส่เครื่องแบบสะบัดกิ้งไปกิ้งมาไม่ต้องใช้มืออย่างนี้
ครับ แต่ผมชอบใช้เครื่องครับ
คือต้องแข่งกับเวลาไหมอย่างนี้
ไม่ต้องครับ เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆไปได้เลยไม่ต้องรีบขนาดนั้น โหแต่พูดถึงว่ากินกินตัวน้ำยาก็แรงนะครับ
ครับ
แล้วเราตรงนี้เราก็อยู่อย่างนี้ <laughs> มันอย่างนี้ทั้งวันเลยครับ
ไม่เป็นไรแล้วครับ เพราะมีพัดลมเป่า
อ๋อคือพัดลมเป่าให้อ๋อให้มันไปทางนู้น
ครับ ถ้าเกิดไม่มีพัดลมมันจะแรงกว่านี้
อืม คือให้พัดลมเป่ากลิ่นไปทางนู้นครับ อันนี้รอบเดียวหรือว่าทำ
สองรอบครับ
กี่รอบ สองรอบ
ครับ
ก็คือทำแบบนี้ให้มันแข็งรอบนึงก่อน
ครับ
แล้วก็มาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เซ็ตตัวรอบนึงครับ
นี่ก็คือขั้นตอนการหล่อแบบพิมพ์นะครับเพื่อเป็นเศียรปู่นะครับแล้วก็ไปถึงขั้นตอนที่เราไปลงสีแปะทองต่อๆไปนะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยอันนี้คือโซนปัดทองนะ โอ้โห
ปัดทองเราจะต้อง
ตัวนี้ทองเป็นทองอะไรครับ
เป็นเป็นทองวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีทั้งทองทองทองวิทยาศาสตร์กับทองแท้ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นทองวิทย์ค่ะ
ทองวิทย์
พอตอนนี้น้องตอนนี้น้องปัดเสร็จไปแล้วชุดหนึ่งแล้วก็น้องกำลังทาสีเพื่อเอาเข้าไปในห้องปัดทองค่ะ
อืมห้องนู้นตรงห้ามมีลมใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ไม่งั้นก็จะฟุ้งจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องอยู่แบบนี้นิดนึงค่ะแล้วก็ตรงนี้น้องก็จะประกอบงานพอหล่อเสร็จเนี่ยจะต้องส่งไปให้ช่างประกอบเก็บงานค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อมีช่างประกอบเก็บงานอีก
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเป็นแผนกแผนกไป
ใช่ค่ะ
ดูห้องอันนี้คือประกอบเก็บงาน
ใช่ค่ะ หล่อเสร็จจะต้องส่งให้ช่างประกอบเก็บงานแล้วถึงจะส่งให้ช่างปัดทอง
อ๋อ
และถึงจะส่งให้ช่างเขียนหน้า
อืมก็คือเป็นเป็นแผนกแผนกไป
และ ใช่ และถึงจะต้องให้ช่างติดเพชรค่ะใช่
ครับ อ๋อแล้วก็ช่างติดเพชรขั้นสุดท้ายนะครับ
ใช่อันนี้ก็จะประเจียงานอย่างเงี้ยค่ะเก็บรายละเอียดงานแล้วก็ทำพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
ใช่
อ๋อ
อันนี้น้องต้องเก็บความหนาความบางจากช่างหล่ออีกทีหนึ่ง
ช่างรอเมื่อกี้เนี่ยมาถึงขั้นตอนนี้คือยังไม่แน่ใจว่าหนาไม่หนาต้องมาดูคนนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะช่าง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 ประกอบแต่งงานเนี่ยจะต้องมาดูว่าตรงไหนบางตรงไหนหนาเราจะต้องเจียส่วนเกินออก
อ๋อ อ๋อก็คือตรวจงานอีกทีนึง
จะต้องทำใช่ค่ะจะต้องทำให้เรียบที่สุดเพื่อที่จะส่งไปปัดทอง ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพชรเสร็จเราก็จะนำมาใส่ถุงตั้งโชว์หรือว่าแพ็คส่งเตรียมส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแพ็ค
ครับคือตามออเดอร์
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราถึงขั้นตอนไหนนะขั้นตอนเมื่อกี้เราถึงเออปัดทองเสร็จแล้ว
อ่า
ก็มาถึงประดับเพชร
นี่ค่ะอันนี้รอช่างเขียนหน้า
อ๋อก็คือช่างเขียนหน้า
ใช่ หรือบางทีช่างเขียนหน้ายังเขียนไม่ทันช่างติดเพชรก็จะเอาไปติดเพชรก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ติดเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องรอให้ช่างประกอบเนี่ยไปประกอบอ่า ในส่วนของหูบางถ้าเป็นยักษ์ก็ต้องมาใส่เขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
แล้วก็ต้องมาเคลือบแล้วถึงจะสำเร็จค่ะ
ืม ก็ดูตรงนี้ก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับเนี่ย
มาคือจริงๆขั้นตอนไม่ว่าจะหล่อหรือกระดาษนะคะจะขั้นตอน เยอะเหมือนกันหมด
ครับ
ค่ะ เพราะว่าหล่อออกมาก็ต้องมาเก็บงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ราคาจำหน่ายปีกที่เราขายกันอยู่ทั่วไปนี่เสียละเท่าไหร่ครับประมาณเกรดราคานี้
ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่พันเจ็ดนะคะ
พันเจ็ด
ใช่เริ่มต้นเนี่ย
พันเจ็ดนี่คือแบบไหนอะพันเจ็ด
นี่ค่ะเนี่ย
เนี่ยคือพันเจ็ดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยคือพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ พันเจ็ดนี่คือราคาปีกหรือราคาเราส่งไปครับ
ราคาปลีกค่ะ
ราคาปีกที่ตามตามร้านทั่วไปขายกันอ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่ครับโอ้โหนี่ก็เป็นหิ้งบูชา
อันนี้จะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือหิ้งครูของทาง
ค่ะ
ทางอันนี้ครับองค์
แล้วก็อันนี้เตรียมลูกค้ามารับค่ะ
อื
แล้วก็อันนี้เตรียมลูกค้ามารับเหมือนกัน
ม อันนี้คือลูกค้ารับ
ใช่ค่ะลูกค้าสั่งไว้
อันนี้คือนายพาน
หน้ากาก
นายพานบุญปะ
ไม่ไม่ค่ะหน้ากากพ่อแก่หน้ากากนายพรานจะเป็นสีแดงค่ะ
ไม่ใช่เหรอ พ่อแก่อ๋อ พ่อแก่แต่ว่าเขาเอาแค่ครึ่งหน้า
ใช่ถูกต้องค่ะ
ไม่มีเศียรบน นะครับ อ๋อมหาฤาษีทั้งเก้านะครับ อืมชม
ห้องนี้หลักๆจะเป็นห้องปู่ค่ะ
อืม
แล้วก็ห้องถัดไปจะหลักๆก็จะเป็นหนุมานกับพระพิฆเนศ
อืมอันนี้ห้องปูนะครับ
แต่หน้าร้านจะมีไม่เยอะค่ะเพราะว่าลูกค้ามาบูชาแทบทุกวัน
อ๋อคือตรงนี้คือราคาปีกเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อที่เราเห็นแปะนี่คือราคาปีกเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผลงานเราเองไหมครับที่เราบูชาอยู่
ใช่ค่ะใช่พอพอเราอันนี้จะอันนี้จะจะนานมากแล้วค่ะอันนี้ประมาณสิบสองปีแล้วก็อาจจะไม่ได้อ่าอาจจะดูเก่าๆนิดนึงนะคะ
ก็คือเหมือนกับ ครับก็คือเป็นพวกนี้เป็นแบบต้นแบบด้วยเป็นเศียรครูด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เวลาแบบสวดมนต์อะไรก็จะสวดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อันนี้เป็นพระพิฆเนศกับหนุมานนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พระพิฆเนศค่ะ
อ๋อ นี่ครับผู้ชม อย่างนี้เขาเรียกเรียกว่าอะไรนะพระ
อันนี้พระอิศวรค่ะ
พระอิพระอิอินหรือพระอ๋อพระศิวะ
พระพระพระ พระพระอิศวรหรือพระศิวะค่ะอันนี้จะอยู่ในของเก้าเศียรครูค่ะ
อ่าพระศิวะ อ๋อ อันนี้พระนารายณ์ใช่ไหมพระนารายณ์
ใช่ค่ะใช่ พระพรหมค่ะ
พระพรหม
พระปัญจสิงขร
อันนี้พระเจ้าสิงขรเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พระประโคนทัพค่ะ
พระคนทัพ
แล้วก็พระวิษณุ
อันนี้พระวิษณุกรรม
ใช่ค่ะอันนี้แล้วก็พระพิราบอันนี้พระอินทร์
อันนี้พระอินทร์ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้พระอินทร์นะผู้ชม
ค่ะ นี่นางสีดา จริงๆมีพระลักษณ์พระรามแต่ว่าลูกค้าบูชาไปค่ะ
อืมพระบูชาไปแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นช้างเอราวัณค่ะ
แม่ธรณีก็มี
ใช่แล้วก็
เราไม่ค่อยเคยเจอนะครับเศียรพระแม่ธรณี
แล้วก็มีแม่กาลีแล้วก็มีแม่อุมาแต่พอดีลูกค้าบูชาไปค่ะ
อ่า
อันนี้เป็น วานรสิบแปดมงกุฎค่ะ
อ๋อ อืม สามารถติดต่อบูชาได้ที่เพจ
ค่ะ ช่างก้อยโคราชค่ะ
ช่าง ช่างก้อยโคราช
หรือว่าเพชรฉลูกัณฑ์บ้านเศียร
อ่าตอนนี้คือชื่อเพจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพชรฉลูกัณฑ์บ้านเศียร
ใช่
อันนี้ยักษ์เหรอครับ
จะเป็นห้องยักษ์ค่ะ
อันนี้สายดุสายดุอยู่ห้องนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้อง
จริงๆห้องนี้เป็นห้องของกองทัพยักษ์แต่พอดีว่าเราส่งไปที่ขอนแก่นก็คือเหลือแค่นี้ค่ะ
กองทัพยักษ์ อืมอันนี้สวยจัง
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเตรียมที่จะอันนั้นสหัสเดชะ อันนี้ทุศกัณฐ์ค่ะ
อ๋อ สวยจังเลย นี่ผู้ชม
แล้วก็ตรงนี้เป็นลูกค้าออเดอร์ยักษ์ไว้
อันนี้คือสั่งหมดแล้วงานสั่งหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
องค์ไหนคือท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณคือนี้ค่ะยังไม่ได้เขียนหน้า
อ๋อก็คือองค์อย่างเงี้ยคือท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ใช่แล้วก็นี่นี้ค่ะ อันนี้ก็คือลูกค้าจริงๆท้าวเวสสุวรรณจะมีสามสี มีสีทอง
ครับ
สีแดง สีเขียว แต่ลูกค้าเนี่ยสั่งสีเงิน เนี่ยคือท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อ๋ออันนี้คือลูกค้าสั่งแล้ว
ใช่ค่ะ สีเงิน
อืมสีเงิน
ใช่
อยากขุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าแหล่งที่ไปที่มาของการสร้างเศียรหรือการผลิตเศียรครูนะครับทำกันยังไงนะครับวันนี้ผมพามาดูกันถึงบ้านเพชรฉลูกัณฑ์บ้านเพชรฉลูกัณฑ์บ้านเศียรอ่าเพชรฉลูกัณฑ์บ้านเศียรนะครับอยู่ที่โคราชนะครับอยู่ตัวเมืองเลยอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในวันนี้ช่างก้อยก็กำลัง ทำการแต่งหน้านะครับอันนั้นปูสมิงพรายเหรอครับ อันนี้เรียกปูอะไรครับปูเสือหรือปูสมิงพราย
ใช่ใช่ครับใช่
อืมกำลังแต่งหน้า เมื่อกี้เราเห็นไม่ไม่มีอะไรแป๊บๆนี่ขึ้นพอขึ้นลาย ดุทันทีเลยนะ นี่ขึ้นลายปุ๊บดุทันทีนะปูนะครับ นี่ดูครับ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
เราจะเก็บเคลือบแล้วค่ะ แล้วก็จะนำไปแพ็คแล้วค่ะ
อันนี้คือเคลือบแลกเกอร์เหรอเคลือบเงา
ใช่ค่ะ เราจะเคลือบเงาแลกเกอร์ที่เป็นหน้าสีอะค่ะให้หน้ามีความเงาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราจะเคลือบเฉพาะ เศียรที่เป็นสีค่ะ
เคลือบเพราะสีอย่างเดียว
ถ้าเกิด ถ้าเกิดหน้าทองเราจะไม่เคลือบค่ะ เพราะว่าทองอาจจะซีด เพราะว่าเรา
อ๋อ
มันเป็นทองคำเปลวอะนะคะ เคลือบเพื่อให้สีสดใสขึ้นค่ะ
ให้เงาขึ้น
ใช่ให้เงาขึ้น
หน้าร้านช่างก้อยเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิดอยู่แปดโมงครับ
แล้วปิด
จนถึงอ่าหกโมงครับ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุด
ไม่หยุดครับ
อ่า นี่ทุกวันเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นแนวพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูอีกหนึ่งอาชีพนะเรียกว่า อาชีพทำเศียรครูนะครับเราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ผู้ชมทุกท่านเลยที่รับชมมาถึงณเวลานี้นะครับก็ตอนนี้พี่ก็กำลังเตรียมว่าลงอันนี้ก็จะลงสีใช่ไหมครับ
ลองสีค่ะ
อ่าจากสีทองแล้วมาลงเป็นสีขาวครับ
ค่ะ อ๋ออัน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 นี้คืออันนี้ลูกค้าสั่งสีทองไว้ค่ะแล้วก็ลูกค้าสั่งสีขาวไว้สามเศียรลูกค้าสั่งสีดำไว้สามเศียร
อ๋อ อ๋อ แต่ตรงที่เราเห็นนี่คือเป็นตัวพ่นเหรอครับ
เป็นเอ่อเป็นปิดทองคำเปลวค่ะเพิ่งออกมาจากห้องปัดทอง
อ๋อเป็นทองคำเปลว ครับ
เพราะว่า
อันนี้ปิดทองคำเปลว
อันนี้ต้องลองสีไว้แล้วก็ส่งให้ช่างเขียนหน้าเขียนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็อีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับผู้ชมวันนี้เป็นที่เราพามาชมครับ อีกหนึ่งอาชีพหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับหรือถ้าใครเคยเห็นแล้วนะครับแล้วรู้จักร้านนี้แล้วนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยรู้จักหรือว่าใครยังไม่เคยมานะครับและใครบูชาเศียรครูอยู่นะครับอยากให้ลองมาดูผลงานนะครับแล้วก็ทักเข้ามาเลยถ้ามันไม่มาด้วยตนเองนะครับก็ทักเข้ามาที่ช่องไม่ว่าจะเป็น ตอตอนะครับหรือเพจนะครับหรือ YouTube มีไหมครับ YouTube ไม่มี
ยังยังค่ะ
มีแค่ตอตอกับ เพจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่บ้านนะครับ
เพชรฉลูกัณฑ์
เพชรฉลูกัณฑ์
บ้านเศียร
บ้านเศียรครับอยู่ที่ นครราชสีมานะครับ
แล้วก็ช่างก้อยโคราชก็ได้
ติดต่อ แล้วก็ช่างก้อยโคราชก็ใช่อีกหนึ่งอีกหนึ่งช่องเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร
ค่ะเบอร์โทรจะเป็นศูนย์หกสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ค่ะ
ขออีกทีครับ
ศูนย์หกสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้นะครับแล้วก็ ชื่อเพจนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับให้ผู้ชมสามารถติดต่อโดยตรงมาได้เลยนะครับเราพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับเรา จะพยายามหาอาชีพให้ผู้ชมได้ได้ดูนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างนะครับที่เขาทำกันแล้วก็เป็นอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับอันนี้ทำมาสิบกว่าปีแล้วนะอย่างนี้นะครับตอนแรกเข้ามาคิดว่าร้านเล็กๆนะนู่นยาวไปนู่นเลยทั้งแถบเลยนะ <laughs> แถบนี้ของเขาทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณช่างก้อยด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ
แล้วก็ สักครู่นะคะช่างก้อยคะสองเสียงนี้ฝากให้พี่ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อนี่ช่างก้อยมีของฝากบูชาให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้รับ
ค่ะก้อยคะ ค่ะ
ของที่ระลึกนะครับจาก อ่าช่างก้อย
ช่างก้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นปู่นารอดนะคะ
โอเค อ่า
ใช่เป็น
ก็คือ งานศิลป์งานแสดงของพวกเรานะครับช่อง YouTube ของเราก็ต้องบูชาปู่นารอดนะฮะหรือพ่อแก่นะครับเป็นของพวกศิลปินขนลุกเลย
ปู่นารอดใช่
ใช่ครับ
ใช่
พอพอเราได้รับปู่นะครับขนลุกเลยดูผู้ชมดูดูครับสาธุครับผมสาธุครับ
ค่ะสาธุเหมือนกันค่ะขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณมากัค่ะ
ครับ คร บ ก็ขอให้ธุรกิจ การทำเศียรครูนี้นะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีลูกค้ารู้จักไปทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็ อ่า สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนทั้งประเทศด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ด้วยบารมีครูบาอาจารย์นะครับ นี่ปู่แก่ของเรานะครับ นี่ ขอบคุณครับ